ค่ะ วันนี้วันออกพรรษา มาทำบุญที่วัดน้อยนอกนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีความมานะ ความอุตสาหะ ในการมาทำบุญมาก น้ำเยอะมาก ลุยน้ำนะคะ บอกไว้ว่าวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด น้ำจะเยอะนะคะ น้ำทะเลจะหนุน และแล้วก็เยอะจริงๆนะคะ วันนี้แบ่งบุญให้ทุกคนเลยนะคะ ได้มาทำบุญใส่บาตรวันออกพรรษา ใครได้ทำบุญวันออกพรรษา จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีปลอดภัยนะคะ ขอให้ร่ำรวยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีคนรักและเมตตา มีบุญค้ำชูเกื้อกูล ขอให้มีความรักเมตตาต่อกัน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ